แบกต้นเกมให้แน่กวางสี่พันอ๋อใช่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 เดี๋ยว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 จัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เลยไม่ต้องห่วง ใช่แต่ตัวแม่งแพงจริง พี่ครับอะไรอ่ะ มันเทรดได้ไหมอนาคตจะเทรดได้แน่ๆครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะยังนะอืมน่าจะยังนะ โหดูครับ เริ่มต้นก็สี่พันสี่พันสามอันนี้ยู buff unique นะ buff unique นะเดี๋ยว เวฟ up ทีละขั้นนะ up ทีละขั้นนะฟาร์มไปก่อนนะ up ทีละขั้นนะ up ทีละขั้นไปเลยนะ แบบว่า up เวลา up ทีนึงก็บอกพี่ว่า up หนึ่ง up สองอะไรเงี้ย เมื่อวานแปดสี่งงไปหมด <laughs> เอออย่าหาทำนะ แปดสี่ล่าสุดแปดคนนึงออกจากแฝดไม่ได้ด้วยไอแมวอ่ะมัน โอ้อันนี้ up up กี่ขั้นอ่ะอันนี้ up กี่ขั้นอ่ะเว็บ มันตีสามรูปแบบอ๋อมันอะแต่ยังไม่ได้ up ใช่ไหมแต่หมายถึงว่าอันนี้ up ไปยัง อันนี้คือรูปแบบของอะไรอันนี้มันถืออะไรอ๋อถือถือกระทาถือกระทาถือกระทา damage จะเด้งอยู่สองหมื่นห้าเลยนะยังไม่ได้ up ใช่ไหม สุดจัด มันมันตีแบบแรงสุด อ่ะตอนนี้มาถือกลับมาถือปืน damage จะอยู่ที่สี่พันสามเหมือนเดิม แต่ตีเร็วนะแต่ตีเร็วนะเฮ้ยตัวมันเก่งนะจริงๆตัวมันเก่งมากนะ บอกแล้วไม่ได้เล่นมามาแทน มาแทนตัวจริง <laughs> เออเล่นมาแทนตัวจริง ล่าสุดเปลี่ยนชื่อกลับไม่ได้นะ มาละ <coughs> หมวดกระทานี้น่าจะแรงสุด อืม โอเค ตุ๊ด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  อ่าแต่อันนี้ตีรวมอ่ะไอ อะไรอะไรนะไอ หมวดปืนอ่ะ <laughs> ตีรัวจะจัด รอไปเจ็ดวัน ซนไงซนไงก็เลยต้องรอไปเจ็ดวัน มีปืนคาถาเขียวอ๋อ อันนี้ ปืน อ่ะ อันนี้เคียวแล้วโอเค เคียว damage จะ สองหมื่นแล้ว up หนึ่งอ๋ออันนี้ up หนึ่งรอบ up หนึ่งรอบก็เด้งมาสองเป็นสองหมื่นเลยนะโอ้โหเพราะมันเป็น unique แหละอันนี้เข้าใจได้นะ ปืนจากตอนแรกก็สี่พันกว่าๆก็กลายเป็นหนึ่งหมื่น พี่ครับปกติพี่ฟาร์มยังไงครับก็ ไอ้นี่นะ มีอยู่ใน YouTube พี่เลยนะ เดี๋ยวพี่สอนไว้หมดแล้วนะ อยากให้อยากให้ไปกดติดตามกันนะก็เลย พูดถึง YouTube <laughs> เนี่ยปืนโหแต่หนึ่งหมื่นทำ damage สามจุดห้านี่ก็ว่าสุดแล้วนะ อันนี้ up สามแล้วนะใช่ไหมโอเค up สาม up สอง up สอง อันนี้เปลี่ยนเป็นคาถากาถากลายเป็นสี่หมื่น คาถาตอน up สองกลายเป็นสี่หมื่น มารีวิว มารีวิวเรามาเก็บเวล <laughs> ใช่ใช่ใช่มารีวิวมารีวิวตัว ดูดิก็ต่าง <laughs> ถึงอันนี้ยังไม่ได้อัพเถอะ โอ้โห damage สองหมื่นตีสามจุดห้าวิอ่ะ คิดว่าสุดอ่ะ สุดนะ damage สองหมื่นตีสามจุดห้าวิ สองหมื่นตีสามจุดห้าวิ โอเค ตัวประกอบ <laughs> ตัวประกอบจะจัด <laughs> ตัวประกอบจริงอันนี้ up สาม up สามนะครับ up สาม up สามนี่ หนึ่งแสนแล้วปะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนโอ้โห ตอนถ้าหนึ่งแสนหนึ่งแสนแล้วนะสำหรับเคียไอ้คาถานะคาถานี่คือ หนึ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่นนะหนึ่งแสนแปดหมื่น โอ้โห นี่ตีอันนี้ตีแรงหนึ่งแสนแปดหมื่นนะ อันนี้ unique หนึ่งแสนแปดหมื่นนะอันนี้ เวอร์จะจัด เวอร์จะจัด อันนี้เคียวอันนี้เคียวใช่ไหม หกหมื่นกลับมาเคียวโอเคชัด เคียวเคียวหกหมื่นนะแต่ว่าก็ ก็แรงอยู่ดีอ่ะนึกออกวะ <laughs> อันนี้อัปเกรดที่สี่แล้วนะ อัปเกรดสี่ ก็เคียวก็จะอยู่ที่เจ็ดหมื่นเจ็ดนะ ตีเจ็ดวิโคตรแรง อันนี้ตันแล้วนะครับก็ เจ็ดหมื่นเจ็ดอ่ะเคียวแต่รอดูแบบคาถาเลย มีคีสี่สิบอีกตายตายเฮ้ยคีสี่สิบอีกอ่ะ ถ้าคีอีกสี่สิบโอกาสติดอีกโอ้โห สุดจัดเนี่ยอย่างอันนี้มันสแปมน่าเกลียดมากเลยสามหมื่นแปดสแปมสี่วิอ่ะเอาสามจุดห้าวิอ่ะ เออ buff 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 หน่อยเอาวิน buff หน่อยเอาเอาวิน buff ไปเจม buff ไป คือสุดมากอะนะพี่แบบว่าปืนเนี่ยสำหรับพี่ปืนแม่งเดือดมากเลยนะ คาถาคาถาสองแสนห้าหมื่น โอ้โห คาถาสองแสนห้าหมื่น ขอบคุณโปรใหม่นะครับเพิ่งเห็นนะโทษทีนะ คาถาสองแสนห้าหมื่น สุดจัด สุดจัดนะก็ งานรีวิวงานรีวิว เดี๋ยวเอ็มลงไปกระทืบตัวบิน สุดจัดก็เฉลี่ยก็ จบอยู่ที่นี่นะสามหมื่น สามหมื่นแปดนะสามหมื่นแปดสำหรับปืนนะแล้วก็ตีสามจุดห้าวิอันนี้ก็เคียวประมาณเจ็ดหมื่นเจ็ดอยู่ที่ เจ็ดวิ แต่พี่รู้สึกว่าถ้าจะเอาเคียวอะแต่ไม่รู้ด้วยวงเคียวมันประมาณไหนอ๋อมันเป็นประมาณนี้ใช่ไหมมันเป็นวงกว้างๆวงกลมๆ เอ แอล อี ใช่ไหม ถ้าให้เดา เคียวเคียวก็ถือว่าดีนะแต่พี่รู้สึกว่า ปืนอ่ะปืนก็ดีปืนดี คาถาแม่งเดือดสุดเลย damage ยังยังเดือด damage เดือดเกิน damage โคตรเดือด โอเค ก็ ปล่อยนะ <laughs> ก็ ตัวแม่งสุดจัดยอมเลยยอมเลยยอมเลย ยอมเลยรอบนี้ยอมเลย
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.